สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่หมูจะพามาเที่ยวจังหวัดใกล้ๆกรุงเทพนะครับ ทุกคนเห็นภาพก็น่าจะรู้นะครับว่าจังหวัดอะไร จังหวัดฉะเชิงเทราเราจะมาเที่ยวแปดริ้วกันครับ พูดถึงเมืองแปดริ้วแล้ว สถานที่ท่องเที่ยวก็มีอยู่เยอะแยะมากมายเลยครับ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่เอง วันนี้พี่หมูจะพามากราบสักการะบูชา3สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเมืองแปดริ้วครับ สถานที่แรกที่เราจะไปวันนี้วัดหลวงพ่อโสธรครับ เดี๋ยวเข้าไปกราบหลวงพ่อกันครับ และไปต่อที่วัดสมานเพื่อกราบบูชาพระพิฆเนศองค์สีชมพูครับ และปิดท้ายกันที่อุทยานพระพิฆเนศองค์ยืนครับผม พูดถึงวัดหลวงพ่อโสธรหรือวัดโสธรวรวิหาร ตำนานของหลวงพ่อโสธรมีมาอย่างยาวนาน และเป็นตำนานที่ถูกกล่าวขานมามากมายเลยทีเดียวครับ บางตำนานก็บอกว่าเป็นพระห้าพี่น้องที่ลอยมาจากทางเหนือเลยนะครับ บางตำนานก็บอกว่าเป็นพระสามพี่น้องครับ จากคำบอกเล่าของชาวเมืองแปดริ้ว หลวงพ่อโสธรองค์ที่ลอยน้ำมาเนี่ยเป็นปางสมาธิครับ ขนาดไม่ใหญ่มากประมาณคืบเศษ แกะสลักด้วยไม้ ฝีมือหยาบ ลอยตามลำน้ำบางปะกงมาจากทางเหนือ เมื่ออาราธนาขึ้นยังวัดโสธรก็เริ่มเป็นที่รู้จักแพร่หลาย และเป็นที่เคารพนับถือของผู้คน ทั้งพระเณรและชาวบ้านก็เริ่มวิตก ว่าจะมีคนมาลักขโมย จึงสร้างพระพุทธรูปองค์ไม้ครอบองค์จริงเอาไว้ และทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งแต่เป็นการโบกปูนเข้าไป จนปัจจุบันนี้ องค์หลวงพ่อโสธรมีขนาดใหญ่อย่างเท่าที่เห็นตอนนี้ครับ วันนี้ที่ผมมาไม่ได้เห็นองค์พระนะครับทุกคน เพราะว่าทางวัดได้บูรณะองค์หลวงพ่ออยู่ครับ ผมขออนุญาตแปะบทสวดมนต์เอาไว้ให้นะครับ เผื่อใครอยากจะสวดมนต์บูชาหลวงพ่อโสธรครับคาถาบทนี้สวดทุกวันจะปลอดภัยครับ ป้องกันอันตรายทั้งปวง ร่มเย็นเป็นสุขตลอดชีวิต อีกทั้งมีความเมตตามหานิยม ซื้อง่ายขายคล่อง นำมาซึ่งโภคทรัพย์อื่นๆอีกด้วยครับ ทุกคนลองเอาไปสวดกันดูนะครับผม มากราบพระอีกห้องนึงครับ เป็นพระพุทธรูปองค์ยืน สวยงามมากครับผม เดี๋ยวเราออกเดินทางต่อไปที่วัดสมานกันครับ จากวัดหลวงพ่อโสธรไปวัดสมานประมาณ 17 กิโลครับ ใช้เวลาไม่นานประมาณ 28 นาทีครับผม ใครไปไม่ถูกปักหมุดใน Google Map ไปได้เลยครับ สะดวกครับผม มาถึงกันแล้วครับทุกคน ถ้าใครจะมานะครับ ไม่ต้องเอารถไปจอดตรงข้างในนะครับ หาที่จอดตรงข้างนอกแล้วเดินเข้ามานะครับผม ตรงนี้ก็จะมีของขายเยอะมากครับ
สถานองค์พระพรหมซึ่งมีองค์เทพต่างๆมากมายมีท่านพญาครุฑลงพระพิฆเนศต่างๆ และมีฝานรวมกับองค์พระด้วยนะครับ ขอเรื่องเชิญมาแล้วอย่าได้เสียโอกาสนะครับก็ไปกราบขอพรองค์เทพและถ่ายภาพความสวยงามในสถานองค์พระพรหมนะครับ
และนี่นะครับคือพระพิฆเนศองค์ใหญ่ปางเสวยสุขที่ใหญ่ที่สุดในประเทศครับผม เนื้อองค์ของท่านนะครับจะเป็นสีชมพูมีความสูงถึง 16 เมตรครับ ว่ากันว่าใครที่มากราบขอพรองค์พระพิฆเนศปางเสวยสุขนี้ จะพบแต่ความสุขสมหวังในทุกๆด้านเลยครับ เพราะท่านคือองค์พระพิฆเนศปางเสวยสุข เพราะฉะนั้นท่านจะประทานพรความสุขสบายความสุขสมหวังให้กับทุกๆคนครับผม วันนี้มีกิจกรรมดีๆ กลุ่มคุณยายใส่ชุดไทยสีชมพู ออกมาฟ้อนรำตามจังหวะเพลง ให้นักท่องเที่ยวได้ชมครับ น่ารักมากๆครับผม นอกจากนี้วัดสมานแห่งนี้ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ ให้สักการะบูชานะครับ ผมเพิ่งเคยมาที่นี่เป็นครั้งแรกครับ ก็ได้ไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหลายๆจุดครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์พญานาคนะครับ แล้วก็เจ้าแม่กวนอิม หรือว่าเกจิอาจารย์ดังของวัดต่างๆนะครับ สมานกว้างมากเลยครับทุกคน ถ้าใครอยากสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมไว้ที่นี่อยู่ใกล้กรุงเทพนี่เองนะครับ มาเช็คอินกันได้ครับผม ผมออกเดินทางต่อไปที่พระพิฆเนศองค์ยืนครับ แต่ว่าตอนนี้ผมหิวมากต้องขอเติมพลังก่อนครับ แวะทานก๋วยเตี๋ยวครับ ใกล้ๆกับพระพิฆเนศองค์ยืนครับผม ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำอร่อยมากครับผม อยู่ข้างหน้าทางเข้าของพระพิฆเนศองค์ยืนเลยครับ ถ้าใครมาก็ลองแวะทานได้นะครับ อร่อย และนี่คือทางเข้าอุทยานพระพิฆเนศองค์ยืนนะครับ สวยมากครับทุกคน ดูมีความเป็นอะไรนะชมพูทวีป อินเดียอะไรเงี้ยครับ ผมว่ามันสวยมากๆ เมื่อ 10 ปีที่แล้วที่ผมเคยมายังไม่มีทางเข้าสวยๆแบบนี้นะครับ มีแค่องค์พระพิฆเนศองค์ยืนเท่านั้นครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับ นี่ครับจากทางเข้านะครับ ก็จะเป็นลานจอดรถครับผม เดี๋ยวเราไปจอดรถข้างในใกล้ๆองค์พระพิฆเนศครับ นี่สวยจังเลยครับ คนก็ไม่เยอะด้วย แล้วก็ดูสงบครับ มองเห็นพระพิฆเนศแล้วครับ ตื่นเต้นจังเลยครับ องค์ใหญ่มากๆ นี่ก็จะมีรถกอล์ฟไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ เพื่อรับนักท่องเที่ยวจากที่จอดรถครับผม มาถึงแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะองค์พระพิฆเนศกันครับ พระพิฆเนศองค์นี้นะครับทำจากสำริดนะครับ องค์ใหญ่มากครับ อลังการมาก ผมว่าสวยมากเลยครับผม ชื่อเต็มๆของท่านนะครับ คือพระพิฆเนศองค์ยืนปางสำริดสำเร็จสมปรารถนาครับผม ด้วยความสูงเกือบ 30 เมตร ถ้ารวมฐานด้วยก็ประมาณ 40 เมตรเลยครับทุกคน ผมชอบที่นี่มากครับ ด้วยความที่อยู่ท่ามกลางทุ่งนาแล้วก็สวนเกษตรของชาวบ้านครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับ และความโดดเด่นของท่านนะครับ ก็คือพระหัตถ์ทั้ง 4 นะครับ ถือพืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับ ก็มีกล้วยนะครับ มียอดอ้อย มีมะม่วง มีขนุน ที่พระบาทนะครับ ยังมีหนูกอดมะพร้าวนะครับ กอดลูกมะพร้าว ซึ่งมีความหมายคือความอุดมสมบูรณ์ทั้งแผ่นดินครับผม และข้างในนะครับ ก็จะมีท่านพราหมณ์คอยทำพิธีไฟ เพื่ออวยพรให้กับนักท่องเที่ยวครับผม ที่นี่ผมขอแนะนำให้ทุกคนมานะครับ เพราะว่ามันสวยมากครับ ทุกคนเห็นองค์พระพิฆเนศแล้วใช่ไหมครับ ถ้ามาเห็นด้วยตาตัวเองครับผม อย่าเพิ่งเชื่อที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ต้องมาเห็นด้วยตัวเอง มันยิ่งใหญ่อลังการมากครับ แล้วก็สวยมากครับผม แล้วก็อยู่ใกล้กรุงเทพนี่เอง ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ และกราบขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม ถ้าในวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ